นะครับว่าผมเล่นเกมมาไม่กี่ตานะครับผมก็เลยแบบมึนๆเนาะ นี่ก็ได้ kill มาหนึ่ง kill สำหรับไบโอนะครับ แล้วก็ได้อีกหนึ่ง kill นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ flick ตามไปเลยครับโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะเลย อันนี้ก็ได้มาเป็น quad kill เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า mega kill อยู่ข้างหน้านะเลือดเหลือแค่นี้นะครับ แล้วถ้ากิลเดอร์มัน ulti โดนเอ้ย skill โดนครั้งเดียวคือตายเลยนะครับ แต่ว่าไม่ตายนะครับ แล้วก็เก็บ mega kill มาได้เนาะ สวัสดีครับ ผมเลนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันหน้านะตัวของเกม RoV เนาะ ก็คือว่า ผมเห็นแบบไปดูหลายๆกลุ่มมาในเฟซนะครับ ผมก็เห็นบอกว่าแบบ น้อง teeri นะครับ ไม่สามารถมาเล่นใน rank ที่สูงกว่าคอนได้เนาะ ก็คือแบบเหมาะสำหรับต่ำกว่าคอนอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็จะมา <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ คือสอนแนวทางการเดินเกมของน้องให้ก็แล้วกันนะครับ ว่าน้องต้องเล่นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดกันไปในเกมเลยเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่ในเกมแล้วเนาะ ก็คือก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมเพิ่งเล่น RoV มาได้ 1,600 กว่าตา นะครับ ก็คือแบบทั้งชีวิตก็คือเพิ่งเล่นได้แค่นั้นเอง ก็คือถ้าผมแบบเดินแหลมมาหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมแบบเป็น main roam เก่าเนาะ ว่าจะแบบเดินแหลมๆ แบบอะไรอะคือแบบยังติดไม่หายเลยนะ แบบว่าติดตัวเป็น skill ติดตัวนะครับ การแหลมขั้นสุดยอดนะฮะ ก็คือว่าตอน อย่างที่ทุกคนสังเกตนะครับว่า item ชิ้นแรกของผมอะครับ จะเป็น Short Sword เนาะเป็นดาบเล็กนะครับ เพราะว่า teeri นะครับมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าตีชิงได้เนาะมันก็แบบ รักษาระยะได้ ง่ายๆอันนี้เป็นการ อัดเสียงย้อนหลังนะครับ ไม่มีการพูด ในคลิปเนาะ ก็คือผมเห็นแบทแมนเขาบอกว่าจะล้วงตัวสำคัญให้การันตีตายร้อยเนาะอันนี้คือ ไม่ได้ อันนี้คือเสีย first เลยผมก็เลยแบบจุดไปเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็เสีย creep ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไป ศักดิ์ศรีกับอันนี้ศักดิ์ศรีนก ศักดิ์ศรี lane carry นะครับยังนก นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าผมแทบไม่โดน damage เลยเนาะ แล้วก็เคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะไวนะครับ แล้วคลิปนี้คือลืมปิดการแจ้งเตือนนะ ไอ้เหี้ยพอกูพูดว่าแทบไม่โดน damage เลยแม่งก็โดนรัวๆเลย โอเค อันนี้ก็เก็บเลือดหลังป้อมนะครับ รออยู่ในป้อมนะ ไม่ต้องแหลมมากนะ อันนี้ก็ยังแหลมอยู่นะสำหรับผมว่า รอ roam มานี่ เพราะว่าดูยืนดิ แล้วก็ยืนรอดูเพื่อนเล่นนะครับ แล้วก็เคลียร์ creep ปกติเนาะ กลับมาเคลียร์ creep lane ตัวเอง เพราะอยู่เลนตัวเองกันแล้วแหละ เอ้ยเหี้ยกูหลอนละกูหลอนอะไรวะเนี่ย แล้วก็หาระยะนะครับ ว่าจะตีได้ตรงไหนนะครับ กด skill 2ไปแล้ว skill 1ตามเนาะ ก็คือจำได้ว่าต้นเกมคือโดนยับอยู่นะ 0-3 เนาะ แล้วก็แก๊กโชว์วุดไปหนึ่งที โอเคครับ ก็ ฝั่งตรงข้ามก็ได้มังกรไปเนาะแต่เราก็ได้ dark trade dark กลับมาได้เนาะ แล้วก็เสีย อะไรอะนกเล็กอีกแล้วเนาะ <laughs> เสียศักดิ์ศรี carry จัดนี่นะครับก็ดึงว่าวไปอีกช็อตหนึ่งเนาะ ตอนนี้เริ่มใจเสียแล้วนะ <laughs> แล้วก็อีก trick หนึ่งของการเล่น teeri นะครับไม่ต้องรักษา ulti ไว้แบบไว้ last ไว้แบบปิด damage เนาะ damage มันปิดไม่ได้อยู่แล้วนะ แบบขนาดของเต็ม damage มันยังแค่ 1,400 นะครับไม่ได้แรงเนาะ ก็เก็บไว้เปิด map แล้วก็โยนเล่นๆไปเลยครับโยนเคลียร์ creep โยนอะไรพวกนี้เวลาจะโดนไดก็โยน ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็ skill 1แล้วก็ skill 2 skill 1ตามก็จะเคลียร์ creep ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่โดนไดนั่นเองนะอันนี้ก็แก๊กดูสวยนะครับแต่ว่าลาด <laughs> ไม่ผม เมื่อกี้ไม่แน่ใจแต่น่าจะ damage ผมเยอะกว่านะครับแต่แก๊กก็ได้ kill ไปเนาะ โอเคตอนนี้ก็ไปเวทป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมก็ไปเอา creep เล็กเสร็จแล้วก็ไปต่อ red เนาะ นี่ก็เรียกเพื่อนให้มาเอา red ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดินกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เอา ในที่สุดก็ได้สักทีนะครับนกเล็ก พยายามเคลียร์ทั้งนกทั้ง creep ในเวลาเดียวกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาก็ skill 1ก็ตี ได้หลายได้ เขาเรียกอะไรหลายเป้าหมาย อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะก็จะตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับไม่ค่อยชิน อันนี้เป็นดาวที่6เองนะครับน่าจะดาวที่6นะคลิปนี้ ก็เป็นไม่ค่อยสูงนะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยอันนี้แก๊กก็ได้อีกแล้วเนาะ ก็คือดาวไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่เคยเอาน้องไปไต่ขึ้น supreme มาแล้วนะครับแบบกดโซโล่น้อง supreme เลยอันนี้ก็จะเป็น ความสามารถของน้องนะครับคือตีชิงไปเลยเนาะ นี้ก็ flick หนีออกมานะครับก็คือแบบ ถ้ายังมี creep อยู่ในเลนหรือว่าถ้าเลือดป้อมของฝั่งตรงข้ามมันน้อยนะต่อให้ไม่มี creep แล้วมันมีตัวให้เราชิงได้ป้อมเขาก็แตกได้นะครับ อย่างที่ได้เห็นไปเมื่อกี้เนาะ ก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างตีป้อมดีนะ ผมว่าอันนี้ก็จะไหลไปเป็นป้อมที่2เลยนะครับ2ป้อมในไม่ถึง5นาทีนะอาจจะถึงแหละ แต่ไหลไปป้อม2ในไม่ถึง5นาทีอันนี้แก๊กก็ขัดให้นะครับ ช็อตนี้ก็คือค่อนข้างจะสวยนะครับได้มา2ป้อมแลกกับ roam แค่1คนนะครับ แล้วก็ step เมื่อกี้ก็จะเป็น ulti กับหลังนะครับก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามตามเรามาได้ยากขึ้นนะครับ มันอาจจะแบบขัด skill เคลื่อนที่แบบไวโออะไรอย่างนี้ได้นะครับก็แนะนำให้โยนไปเลยครับไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้เนาะนี่ก็มาเคลียร์ creep กลางแล้วก็ น่าจะเอาป้อมกลางนะครับแต่เอาไม่ได้เนาะ mage เขามาเติมแล้วแต่ว่าเอาน่าจะเอา creep นะครับ ตอนนี้ก็กาลีก็ใช้ ulti แล้วเนาะ ส่วนป่าแล้วก็ไปเอามังกรให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็มาฟาร์มเงินนิดหน่อยๆนะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็กลับไปกลางเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้ว ก็มาตีปูตีอะไร อันนี้คือ ulti ลาดได้นะครับ ก็คือ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ulti ลาดได้แค่ตอนคอนต้น เอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่คอนต้นไม่ก็ rank com อะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็ ulti ลาดไม่ค่อยจะได้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะ ulti ลาดนี่ก็ได้ป้อมกลางมาแล้วเนาะ ผมก็เลยใช้ ulti แบบ ulti เป็นการเปิด map อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาตี dark เรียบร้อยนะครับ ตีแบบโคตรแหลมอะ แต่เรามีแก๊กสุดจะตึงนะครับ เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ก็เคลียร์ creep เอาจริงผมว่าต้องรีบกลับไป เลนตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่า ผม <laughs> ก็ไม่ได้ไปเนาะ ยังดีนะครับที่เรนดอร์ไม่ได้อันนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ ulti ในการเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็ได้ตังระยะไกลได้ด้วยนะครับ ได้มา100กว่าเลย แก๊กก็พาตีนะครับ พาตีป้อม แต่ว่าตีไม่ได้เนาะ ลิงวิ่งมาละ ทุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่แก๊กดูดสวยนะครับ แล้วช็อตนี้คือแก๊ก MVP เลยนะ ผมได้ kill ด้วย สุดยอดมากเลย แบบว่าถึงกับต้องพิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าตึงจัด ไม่ใช่ช็อตเมื่อกี้ตึงจริงนะฮะ นี่ก็แบทแมนก็เก็บ2นะ ก็สวยอะ อันนี้ก็จะ ulti ไปช่วย damage นะครับ แต่ว่าเพื่อนก็ถอยกันหมดแล้วเนาะ แถม ulti ไม่โดนด้วย นี่ก็มาฟาร์มปกตินะครับ แล้วก็ไปเลนล่าง ไปเคลียร์ creep นะครับ หาตังค์แบบ ขยันหาตังค์ให้ได้เนาะ แบบไปทุกลงทุกเลนเลย ไม่ต้อง fix นะครับ ว่าอยู่เลนอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ไปแม่งทุกเลนเลยนะครับ อันนี้ก็แบทแมนโซนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตี ป้อม แต่ว่าน่าจะตีไม่ได้นะครับ แล้วก็ ช็อตนี้คือลิงตามมาโป๊ป้าโป๊ป้าคีนี่คือช็อตเมื่อกี้โดนคีไป 3,500 นะครับ ตอนแรกก็คือผมคิดว่าจะสวนลิงได้นะครับ เพราะว่าตังห่างกัน ตังค่อนข้างจะห่างกันนะครับ แบบลิงก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นเนาะ มันก็สามารถสวนได้นะครับ แต่ว่าโดนคีไปนี่คือแบบหน้าสะบัดเลย <laughs> ถึงกับต้องพิมพ์มาเลยนะครับ นี่แก๊กก็ไม่น่ารอดนะครับ เกิดมาก็เปิด ulti ยิงมั่วๆไปเลยฮะ ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์ม แต่ว่าช็อตนี้เอาจริงๆต้องไปกันป้อมกลางเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้สังเกตนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช็อต solo queue ชิวๆนะฮะ แบบ ก็คือว่าเอเลนดอร์มันก็ตัวโกงใช่ไหม แต่พอเงินมันไม่ได้นำเกมตามแบบนี้มันก็เล่นยากนะครับสำหรับเอเลนดอร์เนาะ ขนาด teeri ยัง solo queue ได้นะครับในต้นเกมใช่ไหม การเล่น teeri ให้เกิดก็ต้องแบบอยู่กับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนแบบ ง่ายๆคือลาดเพื่อนต้นเกมอะแล้วมันจะเกิดเอง อันนี้ก็แบทแมนได้เปิดประเด็นกับลิงแล้วนะครับ ช็อตนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ มีคิซี่กับ roam เราคอยโซนให้นะครับ อันนี้ก็แม่นเหลือเกิน อันนี้ก็ ulti ได้มาอีกแล้วนะครับ <laughs> ช็อตนี้ก็คือลิงก็ไม่กล้าเข้าแล้วนะฮะ ส่วนป่าแล้วก็เก็บ object ได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ห้อยรูดเลือดมาเนาะ เพราะผมออก rune ผิด ผม set rune ผิดนะครับ เพิ่งรู้เมื่อกี้ตอนกำลังอัดคลิปเลยครับ เพิ่งรู้ว่าไม่ได้ใส่ดูดเลือดมานะครับ ก็เลยดูดเลือดไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะ อย่างที่บอกนะครับว่าผมเล่นเกมมาไม่กี่ตานะครับ ผมก็เลยแบบมึนๆเนาะ อันนี้ก็ได้ kill มาอีกหนึ่ง kill สำหรับไบโอนะครับ แล้วก็ได้อีกหนึ่ง kill นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ flick ตามไปเลยครับ โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะเลย อันนี้ก็ได้มาเป็น quad kill เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า mega kill อยู่ข้างหน้านะ เลือดเหลือแค่นี้นะครับ แล้วถ้ากิลเดอร์มัน ulti โดน เอ้ย skill โดนครั้งเดียวคือตายเลยนะครับ แต่ว่าไม่ตายนะครับ แล้วก็เก็บ mega kill มาได้เนาะ ก็คือช็อตเมื่อกี้คือเวอร์มากนะครับ ก็คือเหมือนกิลเดอร์เขาหล่นนะ ถ้ากิลเดอร์เขาไม่หล่นเขาก็น่าจะฆ่าได้แล้วนะฮะ ผมก็ไม่น่าจะได้ mega kill นะ อันนี้ก็คือ ulti ขัดไปก่อนนะครับ ขัดไปสักนิดก็ยังดีนะ <coughs> ไอ้เชี่ยเหมือนจะเป็นไข้เลย แล้วก็เป็นการเช็คด้วยนะครับว่าบางทีนะครับ บางทีนะ ผมก็เห็นหลายๆทีมนะครับ เกมตามเขาก็ AFK กันนะครับ ก็ ulti นั้นก็จะเช็คได้นะครับ ว่ามีคนกำลังเดินมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ปา ulti timing ไม่ค่อยเป๊ะด้วยนะ ถ้าเป๊ะมันก็จะขัดได้นิดนึง แล้วก็มาดันล่างให้เพื่อนนะครับ เพราะเขาไปออกาเอ้ยอบนนะครับ แต่จริงๆก็คือ carry มันก็ต้องไปใช่ไหม แต่ว่า offlane เขาไปแทนตำแหน่งผมแล้วไง ไปเคลียร์กลาง ทีนี้ก็ wave ก็จะขึ้นสูงทั้ง3เลนเลยนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเนาะ นี่ก็รอเล่นนะครับ รอจังหวะ ก็คือว่าช็อตนี้ก็คือแบบเสียเลือดกันเยอะมากนะครับ ไปได้เลือกที่น่าจะไปตี dark นะครับ ช็อตนี้ ผมก็จะไปเปิด dark ให้ก่อนนะครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนรวมกลุ่มนะ ป่าเขาก็มาสมทบนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอา creep นะ แต่ว่าเห็นเลือดป่าเนาะ เห็นเลือดป่าเหลือน้อยนะครับ ก็ไม่อยากจะ <coughs> ไปเอาให้เนาะ ก็ไม่อยากจะไปแย่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นช็อตลิงโดน solo queue คีซี่เนาะเฮีย เหมือนลิงเขาน่าจะกำลังจะพิมพ์ตอบแบทแมนหรือเปล่า เปิดประเด็นกัน อันนี้คือว่าจะมาเวทเลสนะครับ แต่เห็นแล้วว่าไม่มี ก็เลยมารอดูนะครับ ก็คือแบบไม่เดินไปมั่วๆเนาะ รอดูว่าแบบป่าเขาจะโผล่ข้างบนหรือเปล่า เราจะได้เดินไปเติมป่าของเรานะครับ ถ้าเดินไปมั่วๆเราก็อาจจะโดนเขา solo queue ได้เนาะ อันนี้ก็เปิดประเด็นกันหนักมากเลยนี่ นี่ก็ปล่อยเลนกลางนะครับ เหลือป้อมป้อมเดียวก็ต้องปล่อยเลนกลางนะ แต่สำหรับผมรู้สึกว่าผมปล่อยช้าไปนิดหนึ่งนะครับ น่าจะปล่อยเร็วกว่านี้นะ จะได้บังคับเขา fight นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เกมเรานำ แบบนำมากๆเลยเนาะ บังคับ fight ยังไงเราก็ fight ชนะนะครับ ถ้าเราไม่พลาดหนักนะ อันนี้ก็คือได้ก่อเกิดปุ๊บก็เซตเขียวไว้ก่อนเลยนะครับ ถึงจะไม่มีตังค์ก็เถอะ อันนี้ก็ดู อันนี้ก็คือ สวยนะครับ แต่ว่าผมโดนขัดก่อนเนาะ ไม่งั้นผมก็เก็บ double kill ไม่ก็ triple kill มาได้นะครับ แต่คือว่าด้วงก็ไป double kill ให้นะครับ แล้วก็โดนลิง shutdown เนาะ คือแบบเกมนี้คือทีมเป็นงานมากนะครับ เล่นเก่งทุกคนเลยเนาะ อันนี้ก็ได้มาอีก1 kill นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอากาลีแหละ แต่ว่ามันเสียเวลานะครับ แล้วก็แบบ มันดึงไม่โดนอะ ไม่ดิ อ๋อ คือมันดึงไม่โดน แก๊กดึงไม่โดน ผมก็เลยช่างแม่ง แล้วแบทแมนก็เข้าไปตายนะครับ สงสัยน่าจะกะ timing ผิดไปนิดนึง อันนี้ก็ M ก็น่าจะ M อยู่แล้วนะครับ ตายนี้ นี่ก็เป็นดาวที่6เนาะ ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ บวกแต้มมา 94 นะครับ ได้ pentakill ครั้งที่7เนาะ MVP ก็ไม่เยอะใช่ไหม ก็คือผมเพิ่งเล่นจริงจังก็ไม่นานมานี้เองนะครับ เล่นไปแค่ไม่กี่ร้อยตาย ตามที่ขึ้นในจอเลยนะครับ ก็คือเล่นไป ประมาณไม่ถึง 1,700 นะครับ แล้วก็ win rate ก็ต่ำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นเนาะ ก็คือผมเล่นอยู่ช่วงหนึ่งอะแบบประมาณ กี่เกมอะ900 เกมเลยมั้ง คือแบบ เล่นแต่แบบถึงแค่ rank Com อะไรเงี้ย คือเล่นกับเพื่อนให้เพื่อนแบกอะไรเงี้ย ผมเพิ่งมาจริงจังเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลเห็นไหม เล่นเกือบ800 ตานะครับ โอ้โห แล้วก็ขึ้น Supreme ได้จากน้อง teeri นะครับดูจากการเห็นเล่นใช่ไหม700กว่าตาเลยนะครับ น้องเล่นน้อง700กว่าตานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ค้างไว้เรียบร้อยแล้วครับเกมก็จบด้วยการค้างของเกมผมแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย